แม้จะห่างจากตัวเมืองนราธิวาสไม่ถึง 20 กิโลเมตร และบ้านยารอ ตำบลบางปอ ก็อยู่ในเขตอำเภอเมือง ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับอำเภอระแงะ ครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านยารอ ที่ไม่เพียงยากจนเท่านั้น แต่ยังมีสมาชิกอยู่รวมกันในบ้านหลังเล็กมากถึง 11 คน คือกาสาและวัย 37 ปี ซึ่งเป็นแม่ของเด็กๆ 9 คน ส่วนสามีของเธอคือดอแมฮายีอาแว วัย 44 ปี มีอาชีพเพียงรับจ้างกรีดยางเท่านั้น กาเพิ่งมีลูกคนเล็กวัย1 ขวบ 4 เดือน จนทำให้ออกไปรับจ้างแทบไม่ได้ สามีของเธอและลูกๆที่ออกจากโรงเรียนกลางคัน ต้องมาช่วยกันทำมาหากิน
ลูกสาว
ลูกสาวคนนั้นเลี้ยงน้องเวลาแม่ไปกรีดยางลูกสาวคนนู้นไปช่วยขายของ ลูกชายนี่ช่วยอะไรแล้ว เก็บ ยางเขาเพราะว่ามีเท่าแก่ยางอยู่ข้างบ้านเขาให้
ไหวไหม เป็นโรคความดันอ่ะ
Gaya motong boleh le?
Ah, boleh. Tak payah ni tak pergi lah ni payah ni.
Ya, termakan gapo gaya hari-hari tu.
Ikut lah. <laughs>
แล้ว แต่
Saya pun tak beli mana lah pagi tak ada. Ha, dalam
แต่เหมือนจะให้เหมือนเขานะเขาจะไม่เหมือนเพราะว่าเช้าเช้าต้องหุงข้าวให้ลูกกิน
Anak
จะซื้อตาม
lima kut sore ya kalau ada duit banyak.
ไป Gaya nak wi anak ngaji deh.
Nak wi tak ada.
ไป ขายของหาเงินนั้น
ขึ้นอยู่กับอำเภออะไรอ่ะระแงะ
อารีนาเป็นลูกสาวของกาสาและ เธออายุ 16 ปี ยังเก็บชุดนักเรียนชุดเก่าไว้ในตู้ หลังออกจากโรงเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และยังไม่ได้ไปเรียนอีกเลย เพราะว่าแม่ไม่มีเงิน อารีนาชอบภาษาไทย และเคยร้องไห้ในช่วงที่อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพราะเธอกลัวว่าจะไม่ได้เรียนต่อ แต่วันนี้แม่ของเธอเริ่มคิดว่าอารีนาน่าจะแต่งงานเพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัว ทั้งๆที่เธอไม่รู้จักกับผู้ชาย หรือคนที่มาขอเธอกับแม่ด้วยซ้ำ
ถามจริงๆเอาถ้ามีเงินทุนการศึกษาเนี่ย
เรียน
จะเรียน จบม.6 แล้วเรียนต่อ หาทางเรียนต่อมหาลัยหรือเปล่าหรือว่าจบแค่นั้น
ถ้ามีเงินก็
ถ้ามีเงินก็ จบมแค่ม.3 หรือไปถึงม.6
Kalian Kalian 3 คน Kalau tak ada tak tahu lagi.
Lagi lah, laki tu. Oh, ngaji lah, untuk kan tolong ni.
ชาวบ้านยารอตำบลบางปออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสอีกจำนวนไม่น้อยที่มีฐานะยากจนมาก มีไม่กี่คนในหมู่บ้านแห่งนี้ที่จะมีพื้นที่ทำกินหรือสวนยางพารา คนส่วนใหญ่จึงมีอาชีพรับจ้างกรีดยางในสวนยางเก่า รายได้อาจจะไม่มากนัก แต่พวกเขาก็จำเป็นต้องจับจ่ายใช้สอย ไม่ว่าจะเงินมากหรือเงินน้อย ทำให้ตลาดนัดที่รวมสินค้าสดแปลกใหม่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านคึกคักแบบนี้สัปดาห์ละ1 ครั้ง โดยยังไม่เคยมีเหตุร้าย แม้ว่าจะอยู่ไม่ไกลจากชุมชนตันหยงลิมอ